ที่สิบสี่ตุลาคมนะขณะนี้เรากำลังถ่ายภาพอยู่บน ที่ห้องพักหน้าต่างออกไปข้างนอกสนาม เล่นเด็กเล่นรวมถึงห้างสรรพสินค้านะฮะมีคนมาเดินตอนเช้าๆ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นถนน ออกไปนอกเมือง เป็นซุ้มโค้ง สวนเจ็ดดาวเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดของ คุณหมิงและของกุ้ยหลิน หลิน นะครับ หน้าตายังสดใสอยู่นะครับเพราะว่าจวนจะได้กลับบ้านแล้วครับ แต่ละคนมีความสุขมากนะเดี๋ยวชมนะก็เพราะว่ามี เขาอยู่เจ็ดลูกเจ็ดยอดนะนี่ยอดที่หนึ่งนะนี่ทางเข้ามาเจ็ดดาว แล้วก็มาในยอดที่สองสามสี่ห้าคือดอกกุ้ยหลินนะฮะมาเมืองกุ้ยหลินเนี่ยดอกกุ้ยหลินจะหอมส่งนี่คือลักษณะดอกกุ้ยหลิน สีเหลืองก็มีสีส้มก็มีอันนี้จะเป็นภาพแกะสลักแบบนูนต่ำนะฮะแสดงถึงวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของจีนเมื่อสมัย ห้าพัน ปีที่แล้วมานะฮะเกี่ยวกับการเมืองบ้างการแพทย์บ้างการเกษตรบ้างนะครับ อันนี้อยู่ภายในสวนสาธารณะ สวนเจ็ดดาว
ที่ จีนกับฮ่องกงรวมเป็นประเทศเดียวกัน
ครับ
สร้างเพื่อเฉลิมฉลอง
อืม
แล้วก็ทางด้านหลัง
นะฮะพวกเรากำลังชมและฟังวิทยากรก็เล่า
ถ้าก็มีภาพ
สองสาม
นะพวกบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่นะก็พักผ่อนก็จะมานั่งสนทนาคุยกันเล่นไพ่นกกระจอกนะฮะ นะครับ สวนสาธารณะ
เข้าใจว่าคงน้ำตกจริงนะ
เขาเจ็ดดาว อ่าเขาเจ็ดสวนสวนเจ็ดดาวหรือเขาเจ็ดดาว
นี่มันผับเหรอ สวนเจ็ดดาว
<laughs> สวนเจ็ดดาวมีน้ำตกลดหลั่นกันลงมานะฮะมีเสียงซูซ่าดี
เอ้ยออกมารับแขก
อื
อุ้ยเปลี่ยนใจเว้ย
นี่คือหมีแพนด้านะ
โอ้เดินรอบๆเธอ
อืม
เดินอยู่ตรงนั้นน่ะ เดินรอบๆอยู่ตรงนั้น ปกติเขาจะออกมา
กุ้ยหรือกุ้ยหลิน ครับถนนหนทางสะอาดสะอ้านดีครับ ของเมืองกุ้ยหลิน นะหินตาหินยายที่เห็นนี่นี่ก็คือสองเสานี่นะ ฮะเขาคงสู้สมุยไม่ได้ฮะ เขาอูฐเหรอโอเคลักษณะเหมือนอูฐโชคดี
อันนี้เห็นก้อนนี้จะเป็นหยกหนึ่งหนึ่งร้อย
ฮะจับมาจับมาคุณ
ล้านปี
ตอนนี้
อ่าจับเขาบอกจะหืม
ยังไม่เป็นใช่ไหมยังไม่เป็นหยก
นี่ นะ นี่แหละจะได้มีกุศลเดินทางไกลมาแล้วได้มาจับหยก
เย็นมากๆเลยครับ
อ่า
เย็นไหมครับ
โอเคนะ
นก โดดลงไปด้วย
สวนเจ็ดดาวนะไปมาแวะชิมขนมนะชิมขนม มาแวะชิมขนมที่ร้านฮะสมครับ
ชาหอมมากเลยครับ
七十五至八十五度之间就。
อ่าครับเวลาชงชาเขียวเนี่ยนะฮะไม่ว่าชาเราชา
อืม